ผมว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในป่านี้แล้วครับ รองจากสลาม สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม Valheim อีกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกสูตรการ craft ค้อนค้อนยาวนะครับค้อนที่ใช้จับสองมือนะครับ iron โอ้โห เจอคำภาษาอังกฤษยากๆแล้วอ่าผมผมขอเรียกมันว่าค้อนยาวก็แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อนเลยนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ มันก็จะยังไม่มีขึ้นให้อย่างนี้นะครับ จนกว่าเราจะไปซื้อ Ymir fish จากพ่อเฒ่าโฮดอนะครับ แล้วก็อันนี้ผมไปดูจากเว็บอื่นมานะครับ เขาอ่านว่า Ancient Black Ancient Blank นะครับ Ancient Ancient Blank แล้วก็ iron สามสิบ อันนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปหาทีละอันเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ craft อะไรสักอย่างเลยนะครับ ยังไม่ได้มีค้อนยาวนะครับเลยครับเอาเดี๋ยวนี้ผมจะไป craft กันให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ก็เริ่มจาก Ancient Break ก่อนเลยนะครับ Ancient Blank Ancient Blank ติดปากเราก็จะไปที่ป่า swamp กันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงที่ป่า swamp แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเอาใกล้ๆเนี่ยเนาะไม่อยากเข้าไปไกลๆไกลๆไกลๆลึกๆนะ เพราะว่ามันมันมืดมันน่ากลัวนะครับ ผมก็จะฟันต้น Ancient Tree เพื่อเอา Ancient Ancient Blank มันใช้กี่อันนะสิบอัน ไม่อย่าจม เฮ้ย โท ทำไมมันเป็นโอ้ทำไมมันเป็นสีแบบเนี้ย อ๋อ โทหนึ่งดาวนะครับ เป็นโทหนึ่งดาว ผมเพิ่งเคยเห็นโทหนึ่งดาวเลยนะครับเนี่ย ทุบทีเดียวดับหรือไม่ไปก่อน ไปดีกว่า ไปแล้ว นี่นะครับ เราก็ได้วัสดุชิ้นแรกมาแล้วนะครับ Ancient Ancient Blank นะครับ ใช้สิบอันเนาะ แล้วก็อันต่อไปนะครับ วัตถุดิบต่อไปเป็น iron สามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหา iron กันสดๆเลยนะครับ ที่เมื่อกี้นี่นะครับ ที่ป่า swamp ยังได้ยินเสียงโทรอยู่เลยนะครับ เปิดไปจ้าเอทำไง โอ้ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ครับเราก็จะได้แล้ววัตถุดิบชิ้นที่สองของเรา cast iron เดี๋ยวเราจะเอาไปที่บ้านแล้วเอาเอาไปเข้าเตาเผานะครับ ต้องตี Drauge elite นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะหา Drauge elite ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นตัวแบบไหน นี่นะครับ Drauge elite เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นตัวหนึ่งดาวนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในป่านี้แล้วครับ รองจากสลาม ซอมบี้แขนเดียวถือดาบนะครับ ฟันแรงมากนะครับ นี่ แต่ไม่ drop นะครับ ยังไม่ drop หน้ากาก เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับ เราจะหาตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ Drauge elite ที่ drop หน้ากากนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ วัสดุที่จะต้องใช้ก็เหลือแค่ไปซื้อ Ymir fish นะครับ ที่ลุงโฮดอนะครับสี่ชิ้นนะครับ Ymir fish เนี่ยมันอันละร้อยยี่สิบบาทนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ เราก็จะสามารถซื้อ Ymir fish ได้ เดี๋ยวผมก็จะไปที่ร้านลุงโฮดอเลยนะครับ เตรียมตังไปด้วย สี่ร้อยแปดสิบ บาท ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านค้าของลุงโฮดอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ Ymir fish กันนะครับ Ymir Fist ใช้สี่อันนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปสี่อัน ผมเตรียมตังมา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะ มันทั้งหมดมันใช้ สี่ อัน ก็ สี่ร้อยแปดสิบ ได้ Ymir Fist มาแล้ว สี่ อัน เดี๋ยวผมจะกลับไป craft ค้อนยาวที่บ้านเลยนะครับ เท่านี้วัสดุเราก็ครบแล้วนะครับ เหล็กที่ไปขุดเพิ่มมาจากป่าสวาม สิบ อัน รวมกับการอันเก่าเป็น สามสิบ อันนะครับ แล้วก็ Ancient Blank อ่า สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็หน้ากากของ Drauge Elite นะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็ Ymir Fist นะครับ เดี๋ยวผมจะ craft ค้อนยาวให้ดูนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือให้ดูกันเท่ๆไปเลย นี่นะครับ เราก็จะได้ค้อนมาใช้แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูประสิทธิภาพของมันกันนะครับ อ๋อ ก่อนจะไปดูประสิทธิภาพดูการอัปเดตก่อนนะครับ ว่ามันใช้เท่าไหร่ ก็อ่านจะอัปเดตค้อนนะครับ ก็ใช้โอ้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ใช้มีใช้ Ymir Fist อีก สอง อันนะครับ แล้วก็ Ancient Blank สอง แล้วก็ iron อีก สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบสมรรถภาพของมันกันนะครับ เดี๋ยวจะเอามาลองกับกอบลินดูเลยนะครับ ว่ามันจะแจ่มแมวขนาดไหน อาวุธค้อนชนิดนี้นะครับ เหมาะสำหรับตีหมู่นะครับ แล้วก็เป็นอาวุธที่ตีหนักนะครับ แต่ต้องแลกมาด้วยเนี่ยนะครับ ความช้า ต้องกะระยะดีๆนะครับ เหมาะสำหรับเวลาโดนลุมเป็นฝูงแล้ว คิดว่าหนีไม่ทันแน่ๆนะครับ แต่ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ เพราะว่าจังหวะตอนง้างนี่เสี่ยงมากเลยครับ สามารถโดนสวนได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ข้อเสียก็มีอยู่ สอง ข้อนะครับ ก็คือช้ากับการกิน stamina สูงมากเลยครับ